สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของพลังของความหวังนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรม 1 เธสะโลนิกาบทที่ 1 ข้อที่ 3 นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา คือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกมาเป็นการกระทำนะครับ ถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนัก และถึงความอดทนซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ เฮนรี่ วัส บีเซอร์ ได้กล่าวไว้ว่าความหวังเป็นความคิดที่หอมหวานนะครับ เป็นสายตาของความอ่อนโยน สร้างสรรค์ให้เกิดภาพ ปลุกเร้าใจจินตนาการ ทำให้อนาคตสว่างสดใสนะครับ หลายคนอาจจะมีความเข้าใจผิดเพี้ยนถึงเรื่องของความหวังนะครับ ไปในทางที่ยุ่งยากไปนะครับ ผมอยากจะมาอธิบายถึงความหวังว่ามันคืออะไร ความหวังในความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของประสบการณ์ของโค้ชฟุตบอลคนหนึ่งครับ ที่เขาเพิ่งเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์ครั้งแรกในการนำทีมเด็กๆวัย 4 ขวบในการลงเล่นเป็นทีมฟุตบอลนะครับ เด็กๆเหล่านี้โค้ชก็รู้สึกเป็นประหม่าเล็กน้อยนะครับ ในการที่จะนำทีมเด็กๆเหล่านี้เข้าเล่นเป็นทีมนะ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเป็นโค้ชครั้งแรกเหมือนกันนะครับ และเด็กๆเหล่านี้ก็เพิ่งเคยเล่นฟุตบอลเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ฟุตบอลก็สีสันสดใหม่ รองเท้าก็ใหม่นะครับ <laughs> ทุกอย่างใหม่ไปหมดนะครับ โค้ชก็ใหม่ นักเรียนก็ใหม่ เด็กๆก็ใหม่นะครับ พ่อแม่ก็รู้สึกภูมิใจที่เด็กๆได้มาร่วมกันแข่งขัน ร่วมมากันมาเล่นฟุตบอลกันนะครับ พ่อแม่ก็มีโอกาสได้เข้ามาดูด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็โค้ชก็เรียกเด็กๆมารวมตัวกันและต่อกันเป็นแถวนะครับ แล้วก็ได้อธิบายว่าเขาควรทำอย่างไรในการที่จะเล่นฟุตบอลร่วมกันนะครับ หลังจากนั้นเขาก็พูดกับเด็กๆว่าเด็กๆพร้อมหรือยัง เด็กๆก็บอกว่าผมพร้อมแล้ว โค้ชก็บอกว่าประจำ โค้ชก็พูดออกมาว่าเด็กระวังประจำที่ เขาก็ออกคำสั่งกับเด็กๆว่าไป หลังจากนั้นก็เกิดความโกลาหลเกิดขึ้นในการเล่นฟุตบอลเป็นทีมของเด็กๆนะครับ เด็กๆก็ชนกันไปชนกันมานะครับ บอกว่าให้ไปคนเดียวก็ไปทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นใช้เวลาเกือบ 10 นาทีนะครับ ในการที่จะนำเด็กๆกลับมาเข้าที่เหมือนเดิม ที่จะเข้าแถวเหมือนเดิมนะครับ เรื่องนี้ทำให้โค้ชรู้สึกเหนื่อยเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นก็ได้กลับบ้าน ได้คุยกับภรรยาของเขาและเล่าเรื่องนี้ให้กับภรรยาของเขาฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเขาได้อธิบายให้เด็กๆฟังถึงเรื่องของการ วิ่งผลัดที่จะเลี้ยงบอลแล้วก็ต่อกลับมาที่หัวแถวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สับกันไป แต่เด็กๆก็ไม่เข้าใจที่โค้ชออกคำสั่งไปนะครับ พอเขาได้สั่งออกไป เด็กๆก็มีความงงงวยแล้วก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายเต็มไปหมดนะครับ หลังจากที่ว่าภรรยาของเขาได้ฟังเรื่องที่สามีเล่าแล้วนะครับ ก็หัวเราะขำขันออกมา แล้วก็ได้พูดกับสามีว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุให้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ จำที่
ชุดนอนไปไหนหมดอ่ะ บ่มีชุดนอนแล้ว
ภรรยาของเขาก็พูดกับสามีของเขาว่า <coughs> เด็กๆอาจจะไม่ได้เรียนการวิธีเล่นการเป็นทีม หรือว่าเด็กๆเหล่านี้เพิ่งอายุเพียง 4 ขวบ แล้วก็ยังไม่ถึงเข้าชั้นประถมด้วยซ้ำไป อาจจะฟังในสิ่งที่เราออกคำสั่งไม่เข้าใจก็เป็นได้นะครับ ความหวังก็เช่นเดียวกันนะครับ การที่เราไม่เข้าใจถึงความหมายของความหวังที่ผิดเพี้ยนไปก็เหมือนกับการที่เราออกคำสั่งกับเด็กๆที่ไม่มีความเข้าใจกับคำสั่งนั้นก็ได้นะครับ ความหวังที่อาจเข้าใจไปในทางที่ผิดเพี้ยนอาจจะเป็นการหมายถึงความหวังที่เป็นการนั่งรอคอยอยู่เฉยๆ โดยการที่เราไม่ลงมือทำสิ่งใดเลย หรือไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะเลือกทำในสิ่งใดนะครับ แต่ความหวังที่แท้จริงนั้น ผมจะให้ความหมายว่าเป็นความตั้งใจ ความมุ่งมั่นและการบากบั่น มุ่งหน้าและเชื่ออย่างสุดใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นพระเจ้าจะทรงนำนะครับ คือการก้าวมือลงทำนะครับ ด้วยความคาดหวังในสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ดี กล้าพูดด้วยความมั่นใจ และบากบั่นด้วยความมุ่งมั่นนะครับ ความคาดหวังคือการที่เราไม่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็รอคอยให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นการเข้าใจผิดเพี้ยนไป อาจจะเกิดทำให้มีความรู้สึกหดหู่หรือท้อแท้ใจไปได้โดยง่ายนะครับ ความหวังที่แท้จริงอาจจะความหวังที่จะนำเราไปสู่สิ่งใหม่ นำเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม คือการหวังที่เราต้องลงมือทำไปด้วย <coughs> แล้วก็ความหวังนั้นจะเป็นความหวังที่ดีมากครับผม <coughs> ผมจะยกตัวอย่างนะครับ การที่ว่าพ่อแม่คนหนึ่งเฝ้าคอยเด็กในครรภ์ของภรรยานะครับ มันคือความหวังที่เป็นความหวังที่เรามีเป้าหมายขณะที่ยังเด็กยังไม่ได้คลอดออกมา เราอาจจะตั้งเป้าหมายให้เขา จะให้อะไรกับเขา จะสอนอย่างไรกับเขา เป้าหมายสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ มันคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ของคนคนหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับความหวัง โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เกือบดีละ